กลับมารับชมข่าวกันต่อช่วงนี้ยังคงอยู่ในบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์นะคะนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนี่แหละค่ะออกมาร่วมกิจกรรมงานประเพณีสงกรานต์ที่เกาะสมุยกันอย่างคึกคักทีเดียว ที่นั่นเนี่ยเขามีชื่อในการจัดงานนะคะบอกว่าสงกรานต์เริงร่าเฮฮาหน้าทอนสะท้อนวิถีไทยก็ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ของเกาะสมุยด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็หยุดยาวกันมาหลายปีทีเดียวเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันที่จากคุณธราวุฒิวิชัยดิษฐ์ค่ะรายงานสดมาจากที่บริเวณหาดเฉวงอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะคุณธราวุฒิคะเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับคุณผู้ชมครับคุณปฐมาพรคุณวีรศักดิ์ครับจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ในขณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหาดเฉวงครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยที่เกาะสมุยแห่งนี้ซึ่งปีนี้เนี่ยบรรยากาศการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยค่อนข้างคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคึกคักตั้งแต่เมื่อไหร่คึกคักมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 เมษายนแล้วโดยบริเวณท่าเรือหน้าทอนเกาะสมุยของเราเนี่ยนะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยเดินทางหลั่งไหลเข้ามายังเกาะสมุยเป็นจำนวนมากนั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าการท่องเที่ยวที่เกาะสมุยนั้นเริ่มฟื้นตัวแล้วในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับโดยปีนี้นะครับจะพิเศษกว่าทุกปีเลยครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยที่เกาะสมุยเนี่ยถือว่าเป็นปีแรกของการจัดงานประเพณีสงกรานต์นะครับภายใต้แนวคิดสมุยเริงร่าเฮฮาหน้าทอนสะท้อนวิถีไทยซึ่งหน่วยงานทั้งภาครัฐและผู้ประกอบการภาคเอกชนร่วมกับชุมชนบ้านซอยกลางครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นชุมชนตำบลอ่างทองของอำเภอเกาะสมุยนี่แหละครับร่วมใจกันเปิดถนนสายวัฒนธรรมตลาดย้อนยุคสะท้อนวิถีชีวิตไทยซึ่งถือเป็นถนนกลางชุมชนที่มีอายุกว่า200 ปีโดยกิจกรรมสายวัฒนธรรมนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของชุมชนโดยภายในงานประเพณีสงกรานต์ปีนี้ผู้ที่เข้าร่วมงานต่างสวมใส่ชุดไทยรวมถึงเสื้อผ้าลายดอกสีสดใสอีกด้วยมีการสรงน้ำพระพุทธรูปและก็ขอพรพระสงฆ์รวมถึงผู้สูงอายุที่เคารพนับถือนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ได้นำสินค้าอาหารคาวหวานแบบไทยๆที่ตนเองผลิตขึ้นออกมาจำหน่ายในตลาดแห่งนี้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ครั้งนี้นะครับสมุยเริงร่าเฮฮาหน้าทอนสะท้อนวิถีไทยนะครับนอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยโดยมีการจำลองบรรยากาศประเพณีสงกรานต์ย้อนยุคเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์แบบไทยๆส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สู่สายตาชาวโลกนอกจากนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และก็ร่วมฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยให้กลับคืนสู่ชุมชนซึ่งถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้สืบอยู่ต่อไปด้วยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับจะสังเกตเห็นได้ว่าบรรยากาศข้างหลังผมนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศเนี่ยร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคัก ซึ่งจะไปจนจบตอนเย็นเนี่ยเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับซึ่งในช่วงนี้นั้นนะครับจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่ต้องพกมาขนาดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับประกอบไปด้วยปืนนะครับซึ่งเขาเรียกว่าปืนลมปืนฉีดน้ำที่มีการอัดลม และก็มีดอกไม้นะครับแล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศบางคนเนี่ยไม่สวมใส่เสื้อกันแล้วครับเพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้บรรยากาศสดๆแห่งนี้นะครับก็จะคึกคักคลาคล่ำกันด้วยนักท่องเที่ยวอย่างนี้ไปตลอดจนถึงเย็น ช่วงนี้เป็นรายงานสดที่หาดเฉวงนี้ยุติตรงนี้ไปก่อน กลับไปที่ห้องส่งที่กรุงเทพมหานครพบกับคุณวีรศักดิ์และคุณปัทมาพรกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ธราวุฒิวิชัยดิษฐ์รายงานมาจากที่เกาะสมุยเลยนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพออากาศร้อนๆเจอน้ำเย็นๆเข้าไปหน่อย มันก็สดชื่นชื่นใจดีเหมือนกันนะ
แต่ว่าเห็นคนที่อยู่ข้างหลังนี่นะเวลาเดินผ่านกล้องยิ้มทุกคนเลยนะ
อืม ค่ะ ใช
รู้สึก่ว่าบรรยากาศของความสุขอะกลับมาอีกครั้งอั้นมานานอย่างที่บอกไป
ใช่ค่ะ